นี่คือแมรี่เด็กสาวผู้ถูกลิขิตให้เกิดมาเป็นหัวขโมยอย่างแท้จริงตอนเด็กๆก็ขี้ขโมยนะตอนโตมาทำงานในหมู่บ้านที่ตัวเองเกิดก็ยังขี้ขโมยอยู่สุดท้ายคนในชุมชนก็ไม่อยากจะจ้างแมรี่แมรี่ที่หางานทำในหมู่บ้านตัวเองไม่ได้ก็เลยต้องออกจากหมู่บ้านไปใช้ชีวิตใหม่ในเมืองแมรี่เริ่มต้นชีวิตในเมืองด้วยการเป็นช่างเย็บผ้าแล้วก็รับจ็อบเป็นแม่มดด้วยดูดวงทำยาเสน่ห์แล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายหลังจากนั้นแมรี่ก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อจอห์นคุยกันสามสัปดาห์แต่งงานนิสัยขี้ขโมยของแมรี่ก็ยังไม่หายทำให้จอห์นกับแมรี่เนี่ยต้องย้ายบ้านหนีคู่กรณีบ่อยมากจนสุดท้ายจอห์นเหลืออดละกูไม่ไหวกับมึงแล้วแมรี่จอห์นก็เลยหนีไปเป็นทหารแล้วก็ปล่อยแมรี่อยู่คนเดียวแมรี่ที่อยู่คนเดียวมันจะหนีก็หนีลำบากละก็เลยคิดได้เลิกเป็นขโมยแล้วก็หันมาเป็นต้มตุ๋นแทนน่าจะดีกว่าแมรี่ก็เลยเริ่มทำธุรกิจอันหนึ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นนายหน้าติดต่อกับแม่มดแล้วก็ป่าวประกาศไปทั่วเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณสนใจในเรื่องของเวทมนต์และโชคลาภติดต่อแมรี่แมรี่จะเอาเรื่องของคุณไปปรึกษากับแม่มดหมวกขาวที่ชื่อว่ามิสมัวไม่เพียงเท่านั้นถ้าเกิดว่าคุณสนใจในเรื่องของพลังจิตและการดูดวงติดต่อแมรี่แมรี่จะเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาผู้หญิงที่ชื่อมิสแบลร์ผู้มีพลังจิตและสามารถอ่านดวงดาวได้คอนเซปต์ธุรกิจของแมรี่ก็ไม่มีอะไรมากลูกค้ามาหาแมรี่เขียน request จ่ายค่าธรรมเนียมเสร็จแล้วแมรี่ก็เอา request ของลูกค้าไปปรึกษาไปมิสไบลก็มิสมัวเสร็จแล้วก็เอาคำตอบที่ได้เอามาให้ลูกค้าเป็นอันจบดีลก็อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าอันนี้คือการต้มตุ๋นเพราะฉะนั้นไอ้มิสแบลไอ้มิสมัวเนี่ยไม่มีจริงแมรี่ make up ขึ้นมาทางนั้นธุรกิจของแมรี่ก็บูมมากครับคนก็แห่กันมาขอคำปรึกษาสารพัดแต่แมรี่ยังไม่พอ แมรี่เนี่ยไปทำความรู้จักกับครอบครัวร้านผ้าม่านครอบครัวเนี้ยมีคุณแม่หนึ่งคนแล้วก็ลูกสาวสองคนแต่พอครอบครัวเนี้ยรู้จักแมรี่ปุ๊บลูกสาวก็ป่วยแมรี่ก็เลยมาทำการรักษาบอกว่าอ่ะเอาพุดดิ้งนี่ไปกินเอาน้ำผึ้งนี่ไปราดแล้วก็เอาแป้งวิเศษเนี่ยโรยแล้วมันจะดีขึ้นครอบครัวนี้ก็ได้รับการรักษาจากแมรี่อยู่พักนึงแล้วสุดท้ายก็ตายยกครัวชาวบ้านก็สงสัยทำไมตายอ่ะแมรี่ก็บอกไปว่าอ๋อกาฬโรคน่ะ Black Death ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูครับเพราะใครๆก็กลัวโรคอันนี้แต่ก็มีคนขี้สงสัยนะแอบเข้าไปดูในบ้านแล้วก็กลายเป็นว่าในลานผ้าม่านเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยสมุดบัญชีหายทรัพย์สินทุกอย่างหายผ้าม่านยังหายเหมือนบ้านโดนยกเค้าไปทั้งหลังแต่ก็นะจนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสงสัยแมรี่อยู่ดีหลังจากเรื่องลานผ้าม่านเริ่มซาครับแมรี่ก็กลับมาอีกครั้งกับแคมเปญใหม่ไก่ทำนายวันสิ้นโลกไก่นี่มันจะออกไข่แล้วบนไข่มันจะมีตัวอักษรเขียนคำทำนายต่างๆชาวบ้านก็แห่กันมาดูและไก่ก็ออกไข่ออกมาบนไข่มีตัวอักษรเขียนว่า Christ is coming แต่ไอ้คำว่า Christ ดันสะกดผิดบนไข่ไก่เขียน C R I S T แต่ก็นะถ้าไก่มันสะกดผิดเราก็คงจะโทษไก่ไม่ได้ใช่ไหมพอคนเห็นว่าบนไข่ไก่มันมีคำทำนายปุ๊บคนก็เชื่อเลยไอ้ไก่นี้มันสามารถทำนายวันสิ้นโลกได้แน่ระหว่างที่ทุกคนฮือฮาครับแมรี่ก็รีบออกโปรโมชั่นเสริมดวงทันทีจ่ายเพียงหนึ่งเซนรับพรจากแมรี่และคุณจะได้รับการยกเว้นจากวันสิ้นโลก คนก็แห่กันมาเจิมโปรโมชั่นเสริมดวงของแมรี่แต่มีหมออยู่คนหนึ่งครับในชุมชนเขาไม่เชื่อเขาก็เลยแอบมาซุ่มดูอยู่หน้าบ้านแมรี่ตอนเช้าแล้วเขาก็เห็นว่าแมรี่เอาไข่ไก่มาเอาน้ำส้มสายชูเขียนเป็นตัวอักษรพอกดน้ำส้มสายชูทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์บอเนตบนเปลือกไข่ปุ๊บมันก็เป็นรอยตามที่เขียนนั่นแหละแล้วแมรี่ก็เอาไข่ไก่เนี่ยยัดกลับเข้าไปในตูดไก่อีกรอบ หมอก็เลยรีบเอาเรื่องนี้ไปแฉแมรี่ก็เลยโป๊ะแต่ก็ไม่ได้โดนดำเนินคดีอะไรอะนะเพราะว่ามันไม่มีผู้เสียหายนี่ ถ้าเราไม่นับไก่อะนะแมรี่ก็ขายไอ้ไก่ตัวเนี้ยให้กับคนที่ยังศรัทธาและยังเชื่อมั่นอยู่หลังจากนั้นมีครอบครัวหนึ่งชื่อครอบครัวเปริโกครอบครัวเปริโกเนี่ยมีสามีชื่อวิลเลียมแล้วก็มีภรรยาชื่อเรเบคก้าคือเรเบคก้าเนี่ยป่วยเป็นโรคทางจิตสมัยนั้นนะถ้าคุณป่วยทางกายภาพเขาก็รักษาคุณตามอาการแต่ถ้าคุณป่วยทางจิตหมอก็จะบอกว่าคุณโดนปีศาจเล่นหมอช่วยอะไรไม่ได้พอเรเบคก้าพอได้ยินเรื่องแมรี่ปุ๊บก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากแมรี่แมรี่ก็ยิ้มหวานเลยได้เหยื่อใหม่ละตอนแรกเนี่ยแมรี่ให้ถุงมาสี่อันโดยในถุงเนี่ยแมรี่บอกว่ามันคือเหรียญมันมีเครื่องรางนำโชคมียันให้เอาไปผูกไว้กับเตียงแต่ละด้านมันจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปแมรี่ก็แอบอ้างเป็นมิสมัวกับมิสแบร์ครับคอยเขียนจดหมายให้คำแนะนำต่างๆไปให้กับครอบครัวนี้ในจดหมายที่แอบอ้างเป็นมิสมัวหรือมิสแบร์แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีคำแนะนำต่างๆพร้อมทั้งการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมแมรี่เนี่ยเรียกเก็บทั้งเงินสมบัติเสื้อผ้ารวมถึงเตียงนอนด้วยพอแมรี่รูดซับครอบครัวนี้จนแห้งละแมรี่ก็เขียนจดหมายฉบับหนึ่งครับแอบอ้างเป็นมิสมัวเนื้อหาในจดหมายบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะคือว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยพวกคุณจะป่วยหนัก นี่คือสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับพวกคุณแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะรักษาคุณเองโดยที่ในจดหมายเนี่ยเขียนไว้ว่าอ่ะให้กินพุดดิ้งน้ำผึ้งแล้วก็แป้งวิเศษของแมรี่เข้าไปเรื่อยๆโดยมีกฎสองข้อหลักๆข้อแรกคือ ห้ามให้คนอื่นนอกจากคนในครอบครัวกินข้อที่สองคือต่อให้อาการมันแย่ลงแค่ไหนก็ห้ามไปหาหมอไม่งั้นเดี๋ยวของไม่ขลัง แล้วมันจะไม่หายขาดครอบครัวนี้ก็ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดครับจนสุดท้ายอาการก็แย่ลงจริงๆเรเบคก้าที่ทนป่วยไม่ไหวก็เสียชีวิตวิลเลียมที่ยังรอดอยู่ก็ยังไม่ตาสว่างสักทีก็ยังคงทำตามคำแนะนำของแมรี่อยู่เรื่อยๆแล้วก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเงินทรัพย์สมบัติที่ยังเหลืออยู่รวมถึงเสื้อผ้าของเมียตัวเองด้วยก็ต้องเอาให้แมรี่ไปจนสุดท้ายวิลเลียมตาสว่างวิลเลียมคิดว่าคือถ้ากูจะหายกูต้องหายตั้งนานแล้วป่ะแล้วตอนแรกเมียกูป่วยคนเดียวทำไมตอนหลังกูป่วยด้วยวะวิลเลียมก็เลยเลิกกินพุดดิ้งแล้วก็ไปหาหมอแล้วก็หาย ก็เลยคิดได้หรือกูโดนตบ ก็เลยไปแกะไอ้ถุงที่ผูกอยู่ที่หัวเตียงทั้งสี่มุมดูว่าข้างในมันมีอะไรตามที่แมรี่บอกมันจะต้องเป็นเหรียญเป็นเครื่องรางเป็นยันเขาเปิดมาเขาเจอผักกาดเน่าๆกับเศษเหล็กโง่ๆเขาบอกอ๋อโอเคกูโดนต้ม ปิด วิลเลียมก็เลยเรียกตำรวจแล้วก็ไปจับแมรี่ ตำรวจค้นบ้านแมรี่แล้วก็เจอจดหมายหลายฉบับเลย ไม่ว่าจะเป็นจดหมายของมิสมัว มิสแบร์ แล้วก็จดหมายของแมรี่ ซึ่งลายมือของทั้งสามคนก็แน่นอนว่าเหมือนกันเป๊ะ ในน้ำผึ้งที่เจอในบ้านก็มีส่วนผสมของสารประหลอด ในแป้งวิเศษก็คือสารหนูเพียวๆนั่นแหละ สุดท้ายแมรี่ก็โดนจับขึ้นศาลครับ ด้วยหลักฐานเอ่ยแล้วก็พยานจากทั่วราชอาณาจักรที่โดนแมรี่ต้มก็มาให้การครับ สุดท้ายแมรี่ก็โดนประหารไปตามระเบียบนั่นแหละ โดยการแขวนคอ แต่ไอ้ที่แปลกมันคือหลังจากแมรี่ตาย คือคนเขายังเชื่อกันอยู่ว่าแมรี่เนี่ยคือแม่มด เขาก็เลยเอาแมรี่เนี่ยไปผ่าชันสูตรดู หลังจากนั้นเขาก็ถลกหนังแมรี่ออกมาแล้วก็มาวางขาย บางคนก็เอาหนังแมรี่ไปทำเครื่องราง บางคนก็เอาไปทำปกหนังสือ ส่วนโครงกระดูกที่เหลือของแมรี่ก็ไม่ได้ถูกเอาไปฝังนะ ก็ถูกเอามาตั้งโชว์หราอยู่ในพิพิธภัณฑ์จนถึงทุกวันนี้ ก็เป็นอันจบครับกับเรื่องราวของ แม่มดต้มตุ๋นของเรา